แล้วคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ของโตเกียวมิวสิกนี่จะขอพูดเลยนะว่า เราจะต้องชำระเงินก่อนการแสดง หมายถึงว่าอะไร คือ ผมก็เคยทำงานมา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 แบบหลายเที่ยวเนาะ ก็คือหมายว่าเรื่องวงก็เคยก็เคยเคยบริหารวงหมอลำมาก่อน แสดงเสร็จ แล้วค่อยจ่ายตังค์ ผมมองปัญหานี้มานานแล้ว ผมก็ จะแก้ไขปัญหาอะไรอย่างนี้ไม่ได้ในสมัยก่อนนะก็อยากทำอยู่แล้วมันก็ไม่ใช่เวลาของเราทำ พอผมมาทำ ของตัวเองจริงๆแล้วนะครับผมมาทำค่ายตัวเองมารับงานคอนเสิร์ตเองมาบริหารเอง การจ้างงานของผมเนี่ย คุณต้องชำระเงินก่อนขึ้นการแสดงทุกครั้งถ้าจะบ่จ่ายเงิน โตเกียวจะไม่เล่น เพราะอะไรป้องกันเลิกงานมา ลดให้แน่ เงินบ่พอ รอเงินคนนั้นรอเงินคนนี้ถ้าที่คุณขายบัตรได้แล้วหน้างานคุณได้เงินแล้ว อะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนเจอมาเยอะไม่จ่ายก็มี แต่สำหรับผมผมเป็นคนเป็นแนวคิดแบบใหม่ คุณจ้างเรามา ก่อนฉันจะขึ้นเวทีก่อนที่ฉันจะมาลืมบึ้มบั่มขึ้นนี่ก่อนจะกองขึ้นตึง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 โชว์แรกนี่คุณต้องชำระเงินให้ครบ นี่คือคอนเซ็ปต์ของคอนเซ็ปต์ของโตเกียว ต้อง ต้องแบบนี้แต่วงอื่นอาจจะแบบว่า เล่นแล้วค่อยรับผมไม่เอาถ้าคุณถ้าคุณไม่ไปสะดวกในการชำระก่อนเล่น ถ้าไม่จ้างเราก็ไม่ว่าเพราะว่า เราต้องความต้องการความสบายใจเพราะหนึ่งเราเรารถรถเราเดินทางเนี่ยจาก ขอนแก่นมาถึงกรุงเทพเนี่ยค่าใช้จ่ายไปแล้วสามหมื่นสามหมื่นเนี่ยคือยังไม่ได้แสดงนะน้ำมันรถตู้ออกจากบ้านหมดแล้วสามหมื่น วันหนึ่งเนี่ยออกจากบ้านออกจากบ้านเนี่ยรถรถสตาร์ทรถสตาร์ทสามขั้นนี่ขึ้น เตรียมตัวจ่ายสามหมื่น เพราะแล้วไปถึงหน้างานแต่งหน้าแต่งตัวทุกอย่างพร้อมเล่น ก่อนก้าวขึ้นเวทีชำระเงินก่อน เออ organize หรือผู้จัดต้องชำระเงินก่อน มันมีนะแบบประเภทแบบว่า รอบางทีขึ้นช้าๆเนี่ยคือรอรับตังค์ก่อน เพราะว่าอะไร อย่าอย่าใช้คำว่า ยังไม่มีค่ะ ยังไม่อันนี้ค่ะอย่ารอเงินโอนค่ะ การจัดงานแต่ละที่ถ้าไม่มีถ้าไม่มีเงินอย่าจัด อีหลี ขอจะบอกว่าถ้าถ้าไม่มีเงินในการจัดงานผมมีเงินถุงเงินถังห้องไว้สามแสนสี่แสนต่อคืนนี่อย่าจัด เพราะว่าอะไรคุณไปว่าจ้างวงเข้ามาเป็นสิบสิบคนวงผมสมาชิกยี่สิบกว่าคน เป็นวงที่ไม่เล็กนะ เออเป็นค่ายที่ไม่เล็กนะแล้วออกคอนเสิร์ตผมเนี่ยปกติคอนเสิร์ตที่อื่นน่ะนักร้องสองคนนักดนตรีหกคนเบ็ดเสร็จไม่ถึงสิบคนถูกไหมวงอื่นแต่ค่ายผมน่ะ นักร้องสิบ แดนเซอร์หกนักดนตรีสิบ ผู้ติดตามอีกเท่าไหร่ ยี่สิบห้า ล่างมือเป็นสามสิบผุนมาดิคือจะมาสมุยนี่ ฟาดไปแบบสี่สิบห้าสิบผุน ช่างแต่งหน้าคนขับรถตากล้อง คนทำ ทำผม ตากล้องอีก กราฟิกอีก มาเบิร์ดเดย์ ผมก็เลยคงคอนเซ็ปต์ว่า ทำแบบนี้ชัวร์ แต่ที่อื่นเขาอาจจะไม่กล้าทำเพราะว่า เพราะว่าเขาก็กลัวว่า organize หรือคนจัดงานแบบ ไม่จ้างเขา แต่เราก็มีถ้าเราถ้าเราทำเป็นกฎระเบียบให้มันชัดเจนอ่ะผมมองว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะจ่ายก่อนหรือหลังเล่นคุณต้องจ่ายอยู่ดี ถูกต้องไหม คุณจะจ่าย จ่ายก่อนเล่นหรือหลังเล่นยังไงคุณก็ต้องจ่ายเพราะแล้วเงินคุณต้องเตรียมตั้งแต่บ่ายแล้วต้องมีตั้งแต่วงมันไม่ถึงในสามเวทีตั้งขึ้นคุณต้องมีเงินจ่ายละ ไม่ใช่ว่า เล่นเสร็จเดี๋ยวฉันจะจ่ายเธอไม่ ถามว่าวงดนตรีนี่เขาจะไปโกงผู้จัดเหรอเขาก็ตัดอนาคตตัวเองทำลายชื่อเสียงตัวเองไม่มีใครทำได้ ถ้าวันนี้ฉันรับเงินเธอแล้วแล้วฉันไม่แสดงไม่ไม่แสดง ฉันก็ฆ่าตัวตายทันทีวงดนตรีฉันก็ฆ่าตัวตายค่ายเพลงฉันก็ฆ่าตัวตายไม่มีใครจ้าง เพราะฉะนั้นแล้ว นโยบายของข่อยคือ เดี๋ยวคนก็ทำตามเรื่อยๆอืมเดี๋ยว ไม่รู้ว่าแต่ว่าหลายๆที่ยังไม่ทำหลายๆที่คือเล่นแล้วรับเล่นเสร็จแล้วค่อยรับเงิน
ฮัลโหลค่ะ
ปัญหาตามมา
พี่เป้ขาคือ
ครึ่งต่อครึ่งเลย
มันจะมีห้องนึงที่หนูติดกุญแจมาด้วยหนูเปิดที่จะเปิดให้อะค่ะ
จ่ายไม่ครบ เดี๋ยวพรุ่งนี้โอนตาม ไม่ได้ วันนี้จ้างสองแสนนะพี่พี่โอนกับแสนหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โอนตามอีกแสนหนึ่ง
ก็คือห้องหนึ่งศูนย์
มิดซีรี แล้วใครจบ
ห้องหนึ่งศูนย์เจ็ดอะหนูถือกุญแจมาแล้วทีนี้อ่าทีมงาน
ผม เพราะแล้ว ผมต้องตั้งกฎตั้งระเบียบในการทำงานว่าถ้าถ้าเราถ้าเราทำงานแบบยุคใหม่เนี่ยคือ
ได้ยินไหมเอ่ย
กล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชัดเจนในสิ่งที่ถูกต้อง อย่าไปคลุมเครือคุณจะบอกว่าอะไรเอาถ้าเกิดจ่ายไปแล้วไม่เล่นไม่เล่นได้ไงจ๊ะฉันอยู่หน้าเวทีแล้วจ้ะรถนักดนตรีตั้งของหมดแล้วชุดก็แต่งหน้าก็แต่งจะไม่เล่นได้ไงสมมติ มันมีข้ออ้างเยอะที่เขาจะอ้างคนคนจากงาน คนดีเยอะ แต่คนหัวหมอก็เยอะ บังเอิญเจอคนเจอคนหัวหมอเยอะก็เลยก็เลยเข้าใจกลืนในการทำงานมากขึ้น ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอ่ะผมต้องการแก้สมมติเคยเคยบริหารที่เดิมมา รู้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี่สิบอย่าง สมัยก่อนแก้ไขก็ไม่ได้เหตุอย่างเขาก็สร้างตั้งกฎระเบียบเขาก็สร้าง ซึ่งมือนี่แก้มานี่ฉันได้ดีเพราะกฎระเบียบเด้ทุกวันเนี้ย จริงๆฉันได้ดีซึ่งมือนี่ยังกฎระเบียบ ผมเนี่ยผมได้ คือสมัยก่อนอ่ะทำไมเด็กรุ่นเก่าที่มันพากันหนีออกจาก นั่นนี่นู่นอ่ะ ทำไมเขาถึงสั่งผมอ่ะเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งต้องสะอาดสองต้องตรงต่อเวลาสามต้องจ่ายครบสี่ต้องเป๊ะห้าต้องพร้อม อะไรอย่างเงี้ยผมเป็นคนอย่างนี้ พรุ่งนี้กี่โมงบ่ายสองเอาบ่ายสองทำไมอยู่เนี่ยทำไมมา อันนี้บ่ายสามแล้วทำไมยังทำไมยังสายอยู่ อียังสิเนี่ย เอาแล้วชุดทำไมไม่พร้อมแล้วทำไมหัวไปไหนเอาแล้วตุ้มหัวไปไหนเอาแล้วรองเท้าทำไมมันเป็นแบบนี้ ผมแบบนี้เอาแล้วบอกแล้วไม่ใช่เหรอบอกสองรอบแล้วทำไมลืม อียังสินะ เอาขยะนะเอาสกปรกไม่ได้นะ เอาระเบียบนะ เนี่ยสิเนี่ยเอากฎหนึ่งสองสามสี่นะ ทำได้ไหมทำไม่ได้สร้างเฮาเขียนในเฮา สมมติมาเฮาสมมติอดีต แต่ทุกวันเนี้ย ผมมีผมมีทุกอย่างทุกวันเนี้ยเพราะสิ่งเหล่านี้แหละที่มันทำให้หล่อหลอมให้ผมเป็นคนที่แบบมีกฎมีระเบียบมีข้อตกลงมีชัดเจนทุกอย่างสมัยก่อนเราไม่เราไม่ได้บริหารคนเดียวเต็มร้อย แล้วก็แบ่ง part คนนั้นคนนี้บริหารมันหลายคนพูด แต่กี้มันหลายคนเบาแต่สมมติเนี่ยข่อยออกคำข่อยเป็นคนบริหารผู้เดียวแต่เพียงผู้เดียว ข่อยอยากเว่ายังข่อยอยาก ตั้งกฎหนึ่งสองสามสี่ที่มันถูกต้องเอาตามนี้ไม่ต้องรอฟังใครเอาตามที่มันถูกต้องเลยสามถึงหกสามถึงสิบหนึ่งถึงสิบ สมัยก่อนมันบริหารหลายคน เออ ขนาดบริหารแล้วก็มันเงินลงไปจับเบอร์เนี่ยอืม เงินไม่จับไม่ว่าเงินไม่ได้จับไม่ว่าบริหารมานี่เห็นแต่เม็ดเงินไม่เคยจับเงินแค่บ่เคยบอกกับบ่เคยสิอันไหน ตะกี้นี่บริหารไม่ได้มองเรื่องเงินเลยไม่ได้ว่าฉันว่าจะจับเงินนะ เงินกี่ละล้านก็ไม่ได้จับ เพราะว่าอย่าง ฉันเห็นแต่เงินเข้าเงินเข้าฉันดีใจละฉันดีใจละห้าสิบล้านร้อยล้านร้อยห้าสิบล้านสองล้านฉันดีใจละ ดีใจที่เราได้ทำไง ตะกี้กับบริษัทอย่างเชียเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกัน ลงทุนลงแรงไลฟ์สดขายบัตรแทบตาย
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ